ถ้าคุณกำลังมองหารถผู้บริหารราคาไม่แพงความสะดวกสบายจัดเต็มประหยัดน้ำมันแถมไมล์น้อยแบบสุดๆ ต้องนี่เลย Honda Accord 2.0 EL มันจะสะดวกสบายแค่ไหนไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพลเจออโต้อีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เจอแพลที่ไหนเจอรถสวยที่นั่นนะคะ วันนี้นะคะแพลอยู่กันกับเจ้า Honda Accord 2.0 EL ปี 2014 นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ใหญ่นั่งสบายนะคะ เป็นรถผู้บริหารที่สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาโปรโมชั่นขึ้นอยู่ให้ตามนี้เลยนะคะ ขึ้นให้ดูก่อนเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ออกรถเพียง 8 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมายังเบอร์โทรศัพท์ LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นให้ตามนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันนะคะ ไปเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่รูปโฉมรอบคันของเจ้าคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ LED projector นะคะ มีไฟ daylight มาให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นขอบตาล่างแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยเนาะ มาให้2เส้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โลโก้ Honda ตรงกลางเนาะ แอบมีกิมมิคเล็กๆตรงนี้เป็นรังผึ้งเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างในนี้เลย ไฟตัดหมอกคู่นะคะ2ดวงนะคะ ขวาซ้ายอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องรับลมนะคะ เป็นลายรังผึ้งสีดำด้านแบบนี้เลย ถือว่าสีขาวตัดกับสีโครเมียม แล้วก็ตัดกับสีดำเนี่ย ให้อารมณ์เรียบหรูดูแพงสุดๆเลยค่ะ ยางนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ 255/50 นะคะ ขอบ 17 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าดอกยางเหลือๆนะ สามารถขับต่อได้ ดอกยางเนี่ยลึกอยู่นะ ใช้งานต่อได้อีกนะคะ แม็กนะคะ เป็นแม็ก Honda จากโรงงานเลยนะคะ ดิสเบรก เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังเนาะ ต่อกันกับกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างคันนี้เป็นไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เป็นขีดเส้นแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเรียบหรูมากๆเลยค่ะ มีการขีดเส้นแบบนี้นะคะ ทำให้มีความรู้สึกว่าทำให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มือจับประตูแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ทั้ง4บานประตูเลย เดี๋ยวเรามาดึงกระดูกงูให้ดูกันดีกว่า สำหรับคนที่กลัวว่า เฮ้ย ไมล์น้อยขนาดนี้ไปชนมาหรือเปล่า ทำไมเอามาขายล่ะ เนาะ ให้ดูนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่เคยเชื่อมใหม่ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำอะไรอย่างนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดข้างหน้าให้ดูกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันบ้างนะคะ ดึงกระดูกงูเอาดูนะคะ ตรงนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เดิมๆเรียงกันเป็นตับแบบนี้เลยนะ จากโรงงาน บอกเลยว่ากลมๆแบบนี้นะคะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะ มีใบรับประกันอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเราจะย้อมแมวรถมาขายหรือเปล่า ไม่ใช่ย้อมแมวสิย้อมรถมาขายหรือเปล่า เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เราให้ดูนะ แผ่นอย่างนี้เนี่ยมาจากโรงงานนะคะ ไม่เคยแกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะน็อตตรงประตูนะคะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะคะ อยู่แบบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาต่อกันข้างหลังกันบ้างนะคะ มีสปอยเลอร์ให้แบบนี้เลยนะคะ ติดกับตัวรถเล็กๆ เป็นกิมมิคเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาหลังให้ดูกันบ้างนะ รถผู้บริหารแต่ข้างหลังเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ รถคันนี้นะคะสามารถเปิดช่องนั้นนะคะแล้วก็เก็บแล้วก็หยิบพวกสัมภาระต่างๆนิดๆหน่อยๆออกจากห้องโดยสารได้เลยนะคะ แผ่นรองพลาสติกมีเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางอะไหล่กันบ้างเนาะ ยางอะไหล่เดิมๆนะคะ ไม่เคยแตะพื้นแน่นอนนะคะ แม่แรงประแจอะไรอย่างนี้อยู่ครบนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็น LED แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าออกแบบได้เข้ากับตัวรถสุดๆเลยนะคะ รับกับตัวรถได้ดีมากๆเลยตรงนี้นะคะ คิ้วท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมสวยๆงดงามแบบนี้เลยนะคะ ตราโลโก้ Honda ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีชื่อรุ่นเป็น Accord นะคะ แล้วก็เป็นชื่อเครื่องยนต์ iVTEC แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้ถึง 4 ตัวนะคะ บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ ครบเครื่องครบครันแน่นอนตรงนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้อีก1ตัวเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับการถอยรถของคุณนะคะ ต่อกันที่หัวใจหลักของเจ้าคันนี้กันนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่อง Honda iVTEC 2.0 ลิตรนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะคะ 155 แรงม้าอยู่แรงบิดอยู่ที่ 190 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เนี่ย top speed อยู่ที่ 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถือได้ว่าเร็วมากๆเลยนะคะ อัตราการกินน้ำมันค่ะ 17.6 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ เครื่องใหญ่รถใหญ่แบบนี้แต่ว่ากินน้ำมันน้อยมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันจริงๆกับเจ้า Honda Accord ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูน็อตอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไมล์น้อยจังเลยเอามาขายนี่คือชนมาหรือเปล่าน็อตตรงฝากระโปรงไม่มีขยับแบบนี้เลยนะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ ว่ารูกลมเนี่ยก็คือครบกลมจริงๆเหลี่ยมๆก็คือแบบเหลี่ยมตรงๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวไล่มาให้ดูนะคะ รูกลมรูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ รูกลมๆแบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมคือเหลี่ยมจริงๆนะ อันนี้น่ะมาจากโรงงานจริงๆนะคะมก.อยู่ครบนะ QR code barcode อะไรอย่างงี้อยู่ครบเลยนะคะ เหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูนะคะสภาพ น็อตต่างๆนะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะน็อตตรงนี้ด้วย ฝากระโปรงนะคะตรงนี้ เดิมๆนะคะเดิมๆจากโรงงานไม่เคยถอดเปลี่ยนขยับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรอย่างนี้แน่นอนนะคะ ให้เห็นกันนิดนึงเนาะเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆแบบนี้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ รอย marking ต่างๆจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบเลยนะ บอกเลยว่าไมล์น้อยก็ไมล์แท้แน่นอน 100% นะคะ สามารถเข้าไปดูเอกสารตรวจเช็คสภาพรถยนต์ได้เนาะว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เรามาอยู่กันกับข้างในของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันดีกว่า การสตาร์ทเครื่องเป็นแบบ push start นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลยเนาะ เป็นหนังนะคะ แล้วก็มีเป็นคล้ายๆว่าเป็นเฟรมไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายไม้แบบนี้สวยงามดูสง่างามมากๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ เป็น Airbag SRS 4 ตำแหน่งนะคะ ก็มีพวงมาลัย มีข้างๆคนขับ แล้วก็ เบาะข้างหน้าอีก2อันนะคะ ระบบของพวงมาลัยอันนี้เนี่ยก็เป็นพวงมาลัย Multi Function ด้วยนะคะ สามารถ Push Control ต่างๆได้นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ รับสายวางสายจากที่ คอนโซลพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถปรับระดับพวงมาลัยได้เนาะ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าปัดนิดนึงนะคะ หน้าปัดเนี่ยบอกเลยว่าการออกแบบนะคะ ดูเรียบหรูนะคะ แล้วก็ดูง่ายมากๆเลย ก็จะมีเป็นรอบเครื่องนะคะ แล้วก็มีวัดความเร็วตรงนี้นะ แล้วก็มี วัดอุณหภูมิ วัดค่าน้ำมันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ให้ดูค่ะ ไมล์นะคะ เป็นไมล์ 84,000 โลเท่านั้นเอง ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ บอกเลยว่าปี 14 นะ นี่ก็ปีอะไรล่ะ ปี 2023 อันนี้รถปี 14 ประมาณเกือบ9 ปีแล้วไมล์ยังไม่ถึงแสน ถือว่าใช้งานคุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไมล์น้อยขนาดนี้ ไมล์แท้ปะเนี่ย บอกเลยว่าทางเรานะคะ มีการตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย ทางเราจะกลับไมล์มาหรือเปล่า แบบไมล์แสนสองแสนอย่างเงี้ย แล้วกลับไมล์มาเหลือแค่ 70,000 โลอย่างเงี้ย หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ บอกเลยว่าเรามีการตรวจเช็คสภาพนะคะ จากวันทูคาเรียบร้อยเลยนะคะ ได้เกรด A เรียบร้อย บอกเลยว่ารถทุกคันของเราได้เกรด A ทุกคันแน่นอนค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็มีหน้าจอนะคะ ก็มีมาให้นะคะ เป็นหน้าจอ 8 นิ้วแบบนี้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถแตะอะไรอย่างนี้ได้เนาะ กดได้ พวกเปิดวิทยุ FM AM อะไรอย่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา test เสียงของเครื่องนี้กันดีกว่า
เราจะขึ้นเหนือไปที่จังหวัดน่านเลยนะคะ ผู้สื่อข่าวสวทน่านนะคะ คุณจักรพันธ์จันเพ็ญโรจน์
โอเคค่ะ เสียงชัดเจนมากๆเลยนะคะ ด้วยลำโพงของตัวนี้เนี่ย รถคันนี้นะคะ ให้ลำโพงมาถึง 6 ตัว บอกเลยว่าเสียงเนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะคะ ปรับแอร์ ปรับต่างๆนี้ได้ตามดูได้ตามนี้เลยนะคะ การปรับแอร์นะคะ ของเจ้าคันนี้เนี่ย เป็นการปรับแอร์แบบแยกฝั่งนะคะ ซ้ายขวา คนข้างคนขับ แล้วก็คนขับนะคะ แยกกันแบบนี้เลย ที่จุดบุหรี่ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะคะ อันนี้สามารถดึงออกมาได้เนาะ เผื่อที่จะเอาไปทิ้งอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ตรงๆแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่กุญแจนะ เห็นว่าใส่ได้พอดีมาก หรือใครจะเอาไว้ใส่อย่างอื่นก็ได้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะสามารถใส่พวกของกระจุกกระจิก พวกโทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าสตางค์ได้นะคะ เรามาดูกันที่เก็บของตรงกลางกันบ้างนะคะ อ่ะ นี่ให้ดูที่เก็บของนะคะ ก็ไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นเนาะ แต่ก็พอเก็บของได้ มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB มาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่อีกอันนึงให้ตรงนี้เนาะ power outlet เนาะ การออกแบบของเขานะคะ ภายนอกเป็นสีขาว ภายในเป็นสีดำ เพิ่มความดุดัน เพิ่มความสุขุม เขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารนะเนาะ ก็ต้องมีการออกแบบให้ดูแบบด้วยความแบบว่าเท่ๆ มาดผู้บริหารมาเต็มนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูม่านบังแดดกัน ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นช่วงสดก่อนชงเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กไปเนาะ ก็เป็นม่านบังแดดที่ขนาดพอดีนะคะ มีกระจกให้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะ ช่องเก็บแว่นตาแว่นกันแดดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟที่กดแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกมากแล้วก็เรียบง่ายมากๆเลยค่ะ กดเปิดปึ๊บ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  โอเค ไม่เล่นเยอะเดี๋ยวพัง <laughs> โอเค ตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เนี่ย เห็นนะคะ กล้องมองหลังเนี่ยบอกระยะทาง เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถนะคะ ป่ะ ด้วยความเป็นรถผู้บริหารเนาะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งตำแหน่งผู้บริหารให้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เราก็มาอยู่กันข้างหลังกันบ้างนะ ฟีลลิ่งกันบ้างบอกเลยว่าสบายมาก แต่ผู้บริหารเขาไม่นั่งกันอย่างนี้เนาะ เฮ้ย ที่นั่งข้างหลังนี่โอเคเลยนะ นั่งสบายเลย มีที่พิงหัวให้ขนาดพอดีมากเลยนะคะ คันนี้เนี่ยให้ไฟมาเยอะมากนะคะ เขาให้ไฟมา ไฟข้างในรถนะ 5 ดวงนะคะ มีผู้โดยสารข้างหลัง 2 ดวง ตรงกลาง 1 ดวง แล้วก็ข้างหน้าอีก 2 ดวงนะคะ ถือว่าไฟเยอะมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่วางแขนนะ เปิดออกมาได้นะคะ เป็นเฟรมไม้แบบนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาแล้วก็วางแก้วน้ำอย่างนี้ได้เลยเนาะ บอกเลยว่าเรียบหรูมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญตรงนี้ สามารถ กดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา สามารถเอื้อมมือไปหยิบสัมภาระที่วางอยู่ข้างหลังได้นะคะ สะดวกสะดวกแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะมีแอร์มาให้นะคะ บอกเลยว่า รถบางรุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีแอร์ข้างหลังมาให้เนาะ แต่ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะ นั่นก็คือสมมุติว่าผู้บริหารนะคะ อาจจะไม่ได้นั่งฝั่งนี้อาจจะนั่งฝั่งโน้น สามารถปรับเบาะจากตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวให้ กล้องมาดูตรงนี้นิดนึง เบาะนะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เนาะ กดแล้วมันก็จะปรับเบาะข้างหน้าให้เองอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ legroom เนี่ยถือว่าเยอะมาก เยอะมาก เหลือเยอะแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ headroom ก็กำปั้นครึ่ง สำหรับคนที่ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่มากก็เหลืออยู่พอสมควรนะคะ ก็ใหม่มากๆเลยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ชงเลยนะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำสปาให้รถเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่ๆเลย สภาพที่เข้ามาก่อนที่จะ ชงรถแล้วเอาไปขายต่อให้ลูกค้าเนี่ยถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ทางเราคัดสรรแต่รถคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่ออะไรไม่มีแน่นอนค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Honda Accord 2014 2.0 EL นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีขาวมุกแบบนี้ ราคาโปรโมชั่นนะคะเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ ออกรถเพียง 8 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ยังเบอร์โทรศัพท์ LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นให้อยู่ตามนี้เลยค่ะ อย่าลืม Subscribe ให้ช่อง YouTube เจออโต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย